อำเภอศรีรัตนะ ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์บนรอยเท้าภูเขาไฟ หากจะพูดถึงอำเภอเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทั้งจากพื้นที่และผู้คนศรีรัตนะคืออีกหนึ่งดินแดนที่น่าภาคภูมิใจของชาวศรีสะเกษ ซึ่งเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอกันทรลักษ์ต่อมาได้แยกพื้นที่ 4 ตำบล ได้แก่ตำบลสีแก้ว ตำบลพิงพวย ตำบลตูม และตำบลสะเยา มาจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอศรีรัตนะ ก่อนจะยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเต็มตัวเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2532 วันนี้ศรีรัตนะมี 7 ตำบล 90 หมู่บ้าน สิ่งที่ทำให้ชื่อของอำเภอเล็ก ๆ แห่งนี้ก้าวขึ้นสู่ระดับประเทศ ควบคู่ไปกับอำเภอขุนหาญและอำเภอกันทรลักษ์คือ ผลไม้จากดินดี ดินแดนแห่งภูเขาไฟ ท่ามกลางภูมิประเทศที่เคยเป็นรอยเท้าของภูเขาไฟโบราณ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษพันหมอนทองชะนี และก้านยาว เติบโตดีในดินของอำเภอศรีรัตนะ จุดเด่นคือเนื้อแห้ง มัน หอม ไม่ฉุน ได้มาตรฐาน GAP และมี GI รับรอง ขณะเดียวกันข้าวโพดหวานศรีรัตนะก็เป็นที่กล่าวขาน หวาน กรอบ สด ส่งออกไปทั่วประเทศ งานเทศกาลข้าวโพดหวานภูเขาไฟและของดีศรีรัตนะ จัดขึ้นทุกปี โดยมีทั้งการประกวดธิดาข้าวโพดหวาน รำวงย้อนยุค แข่งขันส้มตำลีลา และขบวนแห่รถตกแต่งด้วยข้าวโพดหวานนับหมื่นหมื่นฝัก เป็นงานที่มีสีสัน สนุกสนาน มีชีวิตชีวาแบบท้องถิ่นแท้ๆ วัดศรีแก้วศรัทธาแห่งชุมชน เป็นวัดเก่าแก่สร้างตั้งแต่พศ 2311 วันนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คพญานาครัตนมงคลศรีวิไลชัยโย ที่ตั้งสง่าอยู่ที่วัด มีคนมาไหว้ขอพรขอโชคลาภไม่ขาดสาย ตลาดผลไม้ริมทางในศรีรัตนะคึกคักทุกฤดูกาล ทั้งข้าวโพด หอม กระเทียม ทุเรียน เงาะ ฝรั่งกิมจู สตอ หรือผลไม้พื้นบ้านอย่างบักแงวภูเขาไฟ ส่งตรงจากชาวสวนถึงหน้ารถคนเดินทาง อำเภอศรีรัตนะเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมาสัมผัส และคุณจะหลงรักศรีรัตนะบ้านเรา